เราอยู่ที่ไหนนะคะตอนเนี้ย
น่ากลัวมาก
อยู่ที่ไหนคะ
นี่ค่ะ
คุณจะไม่รู้ มันคือ Secret Place ที่ V วี ไอ พี เท่านั้นที่ดิฉันจะพาคุณมา
นี่ วี ไอ พี มากเลย
เราจะพาเราจะพาซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งประเทศไทยมาทรหดแบบนี้แหละค่ะ
หันหลังแล้วก็คือจะหล่นลง
ระวังนะอยู่อีกก่อนเลยนะคะ
ซี ซีหันมายิ้มหน่อยแล้ว พี่ยุ้ย
จับไว้จับไว้ จับไว้
เขาจะพาเราไปไหนคะ อ้าวถึงแล้วค่ะถึง
ดูแล้วนี่ยังดูแล้ว แต่เมื่อกี้แบบว่าก็
แอนแอน รำคาญไหมคะโสภิตาวันวันมีอะไรคะ
โสภิตา
ไม่หลับก็ให้อุ้ม
และอ่านไดอารี่ไม่เคยจบ
ไม่เคยอาบน้
ไม่อาบน้ำด้วยค่ะ
ำมีอะไรดีบ้างคะ
น่าสงสารโสภิตาอ้อแอเก่งค่ะ
อ้อแอ
อ้อแอมาก
หัวเราะพี่เหรอ ฮะ
โสภิตาอ้อแอ วางแผนแกล้งหลับ
เรานี่นะ เรานี่นะก็ร้ายนะฮะเราก็ร้ายนะ เราไม่ให้คลิปก็จะเอาของเราใช่ไหม จะมาดูดคลิปเขาใช่ไหม
มันทำยังไงก็ไม่รู้เลยครับ ผมไม่รู้เลย
แอปพลิเคชันแม่